ครับผมสวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ 26 สิงหาคม 68 นะครับกีตาร์แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปจะแพ็คแอมป์แล้วนะครับวันนี้ตอนเช้านะครับ ตอนช่วงสายนะครับก็สภาพได้แจ้งให้ท่านที่ซื้อทราบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สภาพก็ยังดีเหมือนตอนที่ บอกทุกอย่างนะครับตรงหน้ากากด้านหน้านี่จะขยับขึ้นลงได้เล็กน้อยนะครับ เขาดีไซน์มาอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตัวดอยก็จะมีลอกๆบ้างเล็กน้อยเท่านั้นครับ นอกนั้นตามขอบ ตัวลำโพงตัวอะไรดีหมดนะครับ อะแดปเตอร์ผมจะแยกออกไปนะครับแพ็คไว้อย่างนี้อันตรายแล้วผมจะไม่เอาใส่หลังลำโพงนะเดี๋ยวมันตีลำโพงแตก นะครับ สภาพดีนะครับสภาพดีครับ เทียบกับอายุมันแล้วนะ ครับอันนี้เป็นคู่มือนะครับผมปิดไว้หลายคนจะเอาอะแดปเตอร์เนี่ยเอาไว้ในช่องนี้นะครับมันก็ดีเหมือนกันนะแต่ผมว่าโอกาสที่มันจะกระแทกแล้วไปโดนลำโพงขาดมีเยอะ ผมแยกดีกว่าเนาะ เดี๋ยวดูก่อนมันเล็กอาจจะใส่ได้ พันไปแล้วเอาการกระแทกกันไว้นะครับ นี่เป็นคู่มือนะครับคุณ ผมจะใช้บางลำโพงไปด้วย ลำโพงก็ยังสภาพดีเหมือนเดิมนะครับ นะเดี๋ยวแพ็คไปเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาครับไปครับลุย ครับผมตัดสินใจเดี๋ยวจะเอาหม้อแปลงเนี่ย ห่อกันกระแทกแล้วครับแล้วผมก็มัดไว้อย่างนี้แล้วนะครับคุณอย่าลืมนะต้องใช้ไฟ110นะครับ คุณต้องเสียบหม้อแปลงนะผมจะรัดอย่างนี้ แล้วยัดเข้าไปในนี้เลย เพราะว่าผมใช้การกระแทกอย่างดีการลำโพงแล้วแล้วก็ใช้กระดาษการลำโพงแล้ว เจ้านี้จะอยู่ด้านนอกไม่โดนลำโพงแน่นอนครับ อย่างนี้นะครับ อยู่แบบนี้นะครับ หม้อแปลงและปลั๊กไฟนะครับคุณจะได้ไม่ลืมเดี๋ยวคุณไปเสียบไฟบ้านนี่ระเบิดเลยนะครับ เสียดายแอมนะครับมันอุตส่าห์อยู่มาถึงวันนี้แล้วใช้ไฟ110นะครับต้องเสียบผ่านหม้อแปลง110นะครับคุณ โอเคผมยัดไว้ในนี้นะครับ อัปเดตนะครับตอนนี้แพ็คมาถึงขั้นตอนนี้ครับ การกระแทกรอบด้านแต่ยังไม่หนามากนะครับ แต่ด้านล่างจะหนามากเพราะว่าผมจะบอกให้เขาวางตั้งขึ้นนะครับแต่เขาอาจจะวางนอนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็บังคับวางตรงด้านล่างนี่โปะไปหนามากเพราะเวลาโยน มันจะเด้งขึ้นนะไม่มีเสียงแอมกระแทกพื้นครับด้านล่างเราผ่านแล้ว ด้านหน้าที่เป็นปุ่ม control ทั้งหมดตรงนี้สำคัญที่สุดเลย ผมจะกันด้วยกระดาษแข็งอีกชั้นหนึ่งนะครับนอกจากมีการกระแทกแล้วนะแล้วก็กระดาษแข็ง อีกชั้นหนึ่งเหลือพันอีกนิดนึงครับเราไปต่อครับแล้วเดี๋ยวค่อยลงกล่อง ต้องกันอย่างนี้เลยครับ โอเคครับแพ็คแค่นี้พอละเดี๋ยว เอาลังมาตีนะครับเหลือเฟือด้านหน้านะครับแพ็คแผ่นยาวกันละ เข้าไม่ถึงหรอกด้านบนที่เป็นตัวเครื่องนะครับด้านข้างไม่ต้องหนามากปล่อย ด้านหลังก็แพ็คกระดาษปิดตรงด้านหลังลำโพงอีกชั้นหนึ่งด้านล่างนี้เด้งได้เลย นะครับเผื่อมันล้มลงนะครับปึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะหากระดาษยัดในระหว่างที่แพ็ค กล่องลังนะครับไปหาลังก่อนนะครับ สวัสดีครับแอมของคุณปลอดภัยแน่นอนครับเราแพ็คกันขนาดนี้คุณก็เห็นใช่ไหมครับถ้ามันพังก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับนะ ถ้ามันพังก็ยกผลประโยชน์ให้ผมแล้วกันนะ <laughs> แพ็คสุดยอดแล้วครับคุณดูนะผมตีโฟมแผ่นหนาๆมาให้คุณอีก4อันก็คือหน้าหลังด้านข้างทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ4แผ่นหนาๆเลยนะครับคุณเต็มลังกล่องนะ กล่องมันสูงนะครับ กล่องมันสูงนะเต็มลังเลย นะครับหลังโฟมแล้วก็ด้านบน ปิดแบบนี้อีกครับเหมือน ตู้น้ำแข็ง เหมือนตู้เย็นเลยครับนี่ครับ พังให้มันรู้ไป นะครับดูแลด้วยใจครับ ดาวที่ฉันขี่ในฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไร ซามูไร ให้ใครจะฟังมันผู้ร้ายให้น้องคงดาบเธอ